โอ้ของแท้แน่นอน
มันข้างกลืน
โอ้ยิ้มเลยเนาะได้อะไร สวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งครับ เดี๋ยวมาคลิปนี้มาชมรถเกี่ยวโอ้หลวงพี่นะครับ ซื้ออะไรมาแล้วครับ โอ้อย่าให้เพคันใหม่สิครับหลวงพี่
เครื่องสู้คันนี้ได้ยัง
เออ ฮะคันใหม่เขาหมดตั้งห้าหมื่นคันนี้ยังไม่ถึงเลย
นี่ห้าพัน
เอ
นี่ห้าพันโอ้คันนี้
อ
โรงมัน
หลวงพี่ก็ เกือบเกือบสองแล้วนะครับเกือบเกือบสองหมื่นแล้วครับคันนี้ อ้าวแล้วนี่มาถอดไว้ทำไมโอลิงไม่มีเหรอ
เพิ่งซื้อมา
โอ้
มาซื้อไปไหนเลย โตดาว
หลวงพี่ต้องรับกฐินเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะสึกได้ ตอนนี้ก็ แวะมาชมรถที่ตัวเองจะขับนะครับ
มาช่างวนมา
นะเธอจีนของเลิงมือมะเธอจะเยียจึงของเลิงมือ <laughs> เซลหลวงพี่แล้ว
กดไลค์เชียร์ โปรโซซิ่ง
เอาเดี๋ยวเสียนุ เสียนุไล่เช็คดูดิ ขาดเหลืออะไร
ใจ
มันเครื่องมายัง
มาแล้วไอ้ชิคเลยซื้อ
อ๋อให้สิกลืดซื้อมา
ตอนลูกราลาตี
โรเลอร์แตกกี่ตัว สาม สามหรือสี่ รอนำ หนึ่ง อะไรของ หลวงพี่นะครับ
มันเกียร์ที่ขาดแล้วมันเกียร์
<laughs>
อะไรกัน
ดูครับน้ำมันเกียร์นี่ซื้อมาคนละเบอร์เลย
สูตรใหม่
โอ้สูตรใหม่นะครับ
สูตรใหม่ของเราเดิม
อ่าหลวงพี่ เกี่ยวไร่เท่าไหร่หลวงพี่
โอ้เกี่ยวตามเขา
ฮะ
แต่เจ็ดร้อยน้ำมันเพลง
<laughs> ไร่แปดร้อย มีมีใบหลวมเนี่ยใช่ไหม เนี่ยน็อตหลวมเนี่ยน่าจะใบหลวม พอดีน่าจะพอดีข้าวสุกนะครับหลวงพี่ก็ รับกฐินก่อน ค่อยสึกนะครับ วันนี้ก็ แวะไปซื้ออะไรนะครับพาลูกศิษย์ไปซื้ออะไร
เส้นมันกล้าตัดสินใจ
<laughs>
เราจะได้เข้าตามดีอ่ะ เอาเราตามโซ่รับผมเลย
คันนี้หมดไป เกือบสองหมื่นแล้วใช่ไหม
เกือบแล้ว
เกือบแล้วคันนี้
เลื่อนได้ยัง
ครับ
อืม อืม ง่ายเลย
นี่ผมนี่ยังไม่ผม
ผมหน้าหาย
อ๋อเรียบเตอร์ตื้น
พอดีไหมช่างเต็ม
ไม่
เอ้าไม่แล้วไม่ได้ดูที่ร้านทำไมไม่ดูที่ร้าน
ได้เปลี่ยน นี่พันสิบสอง
นาน งานเข้าอีกแล้วหลวงพี่เบิกค่าน้ำมัน ไปเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนน้ำมัน
ห้าสี่
โอ้อันนี้ยี่ห้ออะไรครับนี่ J Class เออเปลี่ยน
เลย
เรื่อยหมดเลยนะครับ ปลาแหลม ช่างยืดครับช่างยืด
ราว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 
ไปอีกแล้วไปแล้วเอาน้ำมันเกียร์ไปเปลี่ยนด้วย
นะ ไปอีก ไปอีกก็ดีแล้วจะได้เอาน้ำมันเกียร์ไปเปลี่ยน เอาเบอร์เก้าสิบไปใช้เบอร์ร้อยสี่ เดี๋ยวรอช่างแหลมก่อนช่างแหลมกำลังเช็คลูกปืนอยู่ จะซื้อให้ช่างแหลมด้วย <laughs> คนชื่อเยอะนะครับ ชื่อช่างนายนะครับโอ้แต่ฉายาเยอะนะครับ ฉายาแหลมด้วย ยืดด้วย <laughs> นี่ช่างนุครับ ฮะ เช็คดูดิทำไมมันไม่ทำงาน
ตอบตายครับ
หรือมามันขี้เกียจ จอดนานเกินไป ขี้เกียจทำงานครับ ชอบยิงลมอ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย